นานๆหน่อย <coughs> ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยนานๆหน่อย ไม่กันนานๆนะทุกอย่างเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ นานๆเลย อย่างนี้มันจะดับล้างกันนานๆหน่อยนะ มันไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับ ไม่ใช่การคอยละไม่ละ ด้วย
Đó là sự cố từ bỏ, cố không từ bỏ nữa.
เอา ตรงต่อนิโรธเลยอ่ะตรงต่อนิโรธตรง
Thẳng ni rốt luôn, thẳng ni rốt luôn, thẳng niết bàn thẳng luôn.
ต่อนิพพาน ตรงๆเลย ไม่เลยทุกอย่างก็ ไม่เลยไม่มัน
Không luôn, mọi thứ không luôn.
ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กัน นานๆเลย
Không cả không cả không không, lâu lâu luôn.
ไม่ต้องมีความเห็นไม่ต้องมี ความหมายกัน
Không cần có quan điểm, không cần có ý nghĩa nữa rồi.
แล้ว แบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องมาแบบ
Theo kiểu này kiểu nọ, không cần phải theo kiểu này kiểu nọ với nhau nữa rồi.
นั้นแบบนี้ กันละ ล้างมัน ทุกแบบสลายมันทุกแบบ
Rửa mọi kiểu, giải thể mọi kiểu.
เนาะ ไม่มีอะไรเยอะ
Không có cái gì nhiều.
ที่เยอะก็เพราะตัณหามัน ปรุงแต่ง
Nó nhiều là bởi vì tham ái nó thêu dệt nhiều.
เยอะ ขั้นตอนสเต็ป
Bước đoạn,
แบบนี้แบบ นั้น
kiểu này kiểu nọ,
อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เรียกตัณหามันปรุง
như này như nọ.
แต่ง
Đấy gọi là tham ái nó thêu dệt tư tưởng nhiều.
ทิฏฐิเย อะ ตัณหาปรุงแต่ง ตัวรู้เยอะ
Tham ái thêu dệt cái biết nhiều.
ตัณหาปรุงแต่งความเห็นความ หมายเยอะมัน
Tham ái thêu dệt cái quan điểm ý nghĩa nhiều, vì thế mà nó mới nhiều.
ก็เลยมีเยอะ ทำไมมันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ มันก็ไม่เป็น
Nếu mà không cả không cả không không thì không là tham ái rồi.
ตัณหาละ มันก็ตัดไม่กระทั่งตัวตัด ตัดไม่กระทั่งตัวไม่ตัดเรียบร้อย
Nó cắt ngay cả cái cắt, nó cắt ngay cả cái không cắt, xong xuôi rồi, mọi thứ nó không nhiều.
ละทุกอย่างมันมีเยอะ แต่ให้ไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้ เองไง
Nhưng mà hãy là không ngay cả cái không.
ไม่ต้องไปไหม้อะไร
Không cần đi không cái gì.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กันทุกอย่าง
Không cả không cả không không cùng với nhau mọi thứ.
ไม่ต้องไป คอยไหม้อะไร
Không cần đi cố không cái gì.
ทุกอย่าง
Mọi thứ.
นะโอเคลุกขึ้น
我想知道我跟这里的缘分。
อยากรู้ว่าเขากับที่นี่มีวาสนาอะไร
คือ มันเขาเรียกว่ากรรมสัมพันธ์
也叫业力连接，
นะ อย่ามาเรียกว่าอะไรเลยในโลกนี้
也不要叫福报缘啊什么的。
สังสารวัฏเนี่ยเราเรียกว่ากรรมสัมพันธ์
这整个轮回世界，我们叫做业力的关联，
กรรมดีกรรมไม่ดี
好的业障，不好的业障，这叫业力关联。
เรียกว่ากรรมสัมพันธ์ ไอ้วาสนามันคือกรรมนั่นแหละ
缘就是业嘛。
<laughs> เนาะไอ้วาสนาเนี่ยเขาก็เรียกว่ากรรมนั่นแหละ
缘也是业，也叫做业。
แต่ว่ามันเป็นการใช้ภาษาไง
就是你看怎么用词嘛，
ดัดแปลงภาษาปรุงแต่งภาษามันดู
就装扮啊，
ดีอย่างนี้แต่มันคือกรรม
就看着好，但是它就是业。
กรรมดีก็กรรมไม่ดีก็กรรม
好的业是业，不好的业也是业。
โลกนี้สังสารวัฏนี้มันเกี่ยวข้องกันด้วยกรรม
所以这整个世界的话，都是以业力在连接，
อย่างเดียว อันคำว่าเกี่ยวข้องเนี่ยมันคือตัณหานั่นเองในการเกี่ยวข้อง
就只有是业力在连接。所以说关联的话，其实就是欲望
อันคำว่าเกี่ยวข้องนั้นก็คือลักษณะของกรรมน่ะในการเกี่ยวข้อง
在关联。所说的关联，它就是业力的特性，
ตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยมันก็ตัวเวรตัวกรรมเท่านั้นแหละ
那个所知所见，它就是冤，是业。
<laughs> แต่นั้นไม่ต้องคิดเยอะ
所以别想太多。
ไม่ต้องอะไรเยอะแล้วก็ในโลกในสังสารวัฏเนี่ย
这整个世界，这整个轮回世界，
แต่ละดวงจิตแต่ละดวงวิญญาณเนี่ยมันก็กรรมสัมพันธ์กันมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
没灵魂，没灵众，没灵识，它就是都不知道有多少的业力的关联，几生几世几朝几代，
นะ ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยกี่รุ่นน่ะ มันก็ อย่างเงี้ยจำเจกันอยู่อย่างเงี้ยสังสารวัฏ
就这样子重重复复，这整个轮回世界，
เกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีกวนเวียนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
生了又生，死了又死，死了又死，生了又生，就循环在这里那里的，
มันก็อย่างเนี้ย
就是这样
จำเจซ้ำซากกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
重重复复，都不知道多少
อยู่ที่เนื้อหาตรัสรู้นะ
回了。就在于断除之的内容吧，
ไม่เลยลูก
就不吧，孩子，
จิตปัจจุบันก็ไม่เลย
当下的意识就不吧，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองสรุปไปแบบนี้เลย
连不也不，就以这样的去总结，
จะได้ตัด
这样才能减，
ให้
帮助着减掉，
ตัดตัว วนเวียนให้ตัดตัวกรรมสัมผัสสัมพันธ์ให้
帮助着减掉那些循环的轮回的业力的关联的，帮助去减那些业力的关系的，
ตัดไอตัวกรรมสัมผัสสัมพันธ์ให้ ทุกอย่างก็ไม่เลย
所有就不吧，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลย
共同一起不和不不都不，
เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดไปด้วยกัน
就叫减不减都减，
เนื้อหาตรัสรู้สรุปไปเลย
就是以断除之减的内容
อย่าอยู่แค่วาสนาสัมพันธ์อย่าอยู่แค่กรรมสัมพันธ์
对应吧，你不要光只在业力的链接上啊，这种业力的关系上啊，
เนาะ เนื้อหาตรัสรู้สรุปให้เลยสังสารวัฏเนี่ย
以断除之的内容去帮助整个轮回世间总结吧。
เนาะ พุทธองค์ทุกๆพุทธองค์ก็มาตรัสรู้ช่วยตรัสรู้ช่วยมาจบช่วย
所有诸佛世尊都是来去帮助着断除之，帮助解脱，帮助结束，
ดังนั้นไม่ได้มาส่งเสริมสังสารวัฏ
没有来去支持纵容轮回的。
มาจบช่วยทุก พุทธองค์เลย
所有诸佛世尊都是来去帮助着结束、帮助解脱、帮助断除的。
จบช่วยมาตรัสรู้ช่วย เราก็ใช้เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยสรุป
我们就用断除之解脱的内容来去
ช่วยสังสารวัฏกันอยู่ตลอดเวลา
帮助整个轮回世界，
สรุปสั้นๆแบบสั้นหมดสั้นอย่างเงี้ย
一直的，就是那种短的，
ทุกอย่างก็ไหม้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
短结束短的，所有就不，所有就是不和不不都不，不执着的话就是执和不执都不执，
ไม่ยึดก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเลยทุกอย่าง สรุปล้างทิ้งไปเลยไม่ยึดไม่ยึด
就总结清洗掉吧，不管是执还是不执，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันก็ตัดทั้งมันก็ตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัด
不还是不不，就不吧，就是减和不减都减，
ตัดเลยอย่างนี้สรุปสั้นๆแบบนี้นะ
就以这样很简短的总结，不用去多，你不用很多细节的详细的，如果
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องรายละเอียดเยอะถ้ารายละเอียดเยอะมันตัณหามันเยอะ ตัณหาปัญญามันเยอะตัณหาทิฏฐิมันเยอะ
详细的欲望多，词汇上的这种欲望，见解上的这种
ดังนั้นนิดเดียวก็อย่าให้เหลือ
欲望多，所以你一丁点都不要存余，
อย่างนี้ให้มันสั้นหมดสั้นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเจริญในแบบ
让它短结束短，你不用去发展
สติสมาธิแบบที่เราไปเจริญเอาทำเอากันไอ้อย่างนี้มันเป็นโลกิยธรรมมันเป็นธรรมที่มันเหมือนกับตัณหาเอาธรรมตัณหาปรุงแต่งธรรม
那种觉知禅定啊，那种我们去发展要修持要的那种都是世俗法，就是以欲望去装扮法，
อุปทานเอาธรรมตัณหา
欲望去抓取于法，
อุปทานยึดธรรมอะไรอย่างนี้
欲望去执着于法，
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันก็
贪要法。断除之的内容的话，它就不是什么和什么，
มันไม่ใช่อะไรกับอะไร มันไม่ใช่จะไปปฏิบัติเอามันไม่ใช่จะไปเจริญเอาตัวไหนเลยนะเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันตัดเลยไง
它就不是去修持药啊，去发展药哪一个断除之的解脱
งั้นคุณก็ใช้ภาษาปัจจุบันง่ายๆคำว่าตัดเนี่ยก็ไม่สิ
的那个内容，它就是断除就是减，所以就用就是很简单的用减，就是不，
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัด ก็ไม่สิถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัดทุกอย่าง
如果不不就没有减，那就不吧。如果
ทุกอย่างคุณก็ไหม้ไปเลยสิ
不不，所有就没有减，就所有不吧。
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัดนะ
如果不不就没有减，
ถ้ายิ่งไปอะไรเยอะมันก็ตัณหาปรุงแต่งเยอะเสี้ยมเยอะ
越去什么很多，越是欲望装扮多，
มันก็กลายเป็นอารมณ์สังสารวัฏขึ้นมา
越是延续，那么就会生成
สังสารวัฏขึ้นมาทันที
轮回的情绪。
ฉะนั้นไม่ต้องไปเยอะ
所以不用去多，
สรุปสั้นๆบ่นสั้นสรุปแบบสั้นๆหมดสั้น
就很短的总结，短的总结，
สั้นก็ไม่เหลือ
总结的短，连短都不存余。
อย่างไม่เอาก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกันอย่างเนี้ยไม่เอาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอา
不要的话，就是共同的，连不要也不要，连不要也不存余，不要。
อย่างนี้ ไม่ยึดก็ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
不执着的话，就是连不执着本自身也不执着，
ไม่ยึดก็ให้มันไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
就连不执着也不要去执，
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกัน
连不执着本自身也不执着，就这样的总结，
สรุปไปแบบนี้เรียกว่าเนื้อหาตรัสรู้สรุปไปเรื่อยๆ
这就是不断的以断除智的内容再去总结，那么轮回世界就会照着这样结束。
สังสารวัฏมันก็จบไปตามนั้นแหละ แต่ถ้าเราไปเสี่ยมเขาไปสั่งสอนเขาต้องเจริญตัวนั้นปฏิบัติตัวนี้
但是我们去教授他，去教他去发展这个，修持这个，那个是不结束。
ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่ามันไม่จบ ยิ่งเจริญก็ยิ่งเป็นสังสารวัฏในตัวเจริญยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่งเป็นสังสารวัฏในตัวปฏิบัติ
越是发展，越是为轮回的发展，越是修持，越是相应的有所修持的轮回，哪里会结束？
มันจบที่ไหนอ่ะ มันกลายเป็นตัวไม่จบไปซะเองในตัวปฏิบัติ
它就会形成不结束的本身，那个修持的本身。
ดังนั้นต้องสรุปดีๆนะหาตรัสรู้เนี่ย
所以就好好的总结断除智的内容的话，
สรุปให้มันเป็นภาษาสามัญปัจจุบัน
总结的让它作为就是普通的用语，就自己听了以后
ที่ตัวเองฟังแล้ว มันก็สามารถที่จะ
可以
ตรงตามนั้นได้
就照着这样子的，
ภาษาปัจจุบันนี้เลย
就用当代的用语，
ไม่ต้องเป็นภาษาที่ปรุงแต่งอะไรมากมายโวหารสำนวน
也不用去那些装扮的
นะ
那种修饰的用词，
แบบนั้นแบบนี้อะไรปัจจุบันนี่แหละภาษาปัจจุบันของแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่แหละภาษาปัจจุบันแต่ละภพแต่ละชาตินี่แหละ
这种那种，就用现在每一个时代的这种用语，普通的用语，为生为世，
ภาษาปัจจุบันของแต่ละยุคแต่ละสมัยเรียบร้อยเลยมันจะกลายเป็นดัดจริตมันจะกลายเป็นมายาในเรื่องของภาษา
古代啊或者每一个时代的用语，那么就是形成那种做作的、造作的，
มันจะกลายเป็นเลื่อนลอยไปเลื่อนลอยมาก็ใช้ภาษาปัจจุบันนี่แหละ
它就形成那种飘渺，就用现在的用语吧，
อยู่ในยุคนี้ก็ใช้ภาษายุคนี้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็ใช้ภาษาในภพชาติปัจจุบัน
在这个时代就用这个时代的用语，在当下就用当下的用语。
ไม่ได้นะ ไม่ต้องอ้อมเยอะไม่ต้องอ้อมเยอะ
不用绕圈。
你就说你的状态，你要现在问一下，
อยู่ที่ไหนอ่ะ
在哪里啊？你们？
你是在哪里的？
มณฑลไหน
我
在哪个省份？
哦，我是河南
河南。
河南
啊，我是祖籍山东人
山东。
山东
啊。
山东。
เหมือนโลกใบเดียวกันหมด
不管在哪，就同一个世界都是，
เห็นไหม
嗯嗯。
โลกใบเดียวกันหมดเลยวืด
它就是同一个世界。
เดี๋ยวก็ไปเกิดตรงนี้เกิดตรงนั้นตายตรงนี้ตายตรงนั้นมันก็ไปเรื่อยๆก็เรียกว่ากรรมสัมพันธ์
一会儿去转世这，转世那，就是不断的，这叫业力的关联。
นั้นในโลกนี้ทั้งโลกมันก็กรรมสัมพันธ์กันทั้งนั้นแหละ
所以这整个世界的话，它都是业力的关联。
เราอาจจะไปเรียกว่าบารมีสัมพันธ์บ้าง
我们可能是叫做缘分啊
บุญสัมพันธ์บ้าง
什么的，福报关联啊，
วาสนาสัมพันธ์บ้าง
功德啊这种。
มันเป็นภาษาที่มันอุปโลกเข้ามาเรียกมากล่าวขานแต่เนื้อหาจริงๆอ่ะ
它就是虚构起来去讲，但真正的实质的话，
มันก็คือกรรมสัมพันธ์
它就是业力的关联。
การเกี่ยวข้องกันเนี่ยเรียกว่ากรรมสัมพันธ์
所有的关系关联都是业力关联。
อย่างนี้เนาะ
刘洋，你不觉得没问题吗？赶快问一下，问一下，没关系。
就是对我解题一下吧，这个怎么更好的解脱？
เขาบอกว่าขอบอกให้หน่อยว่าอะไรคือความหลุดพ้นที่ดี
คือ สิ่งที่เราถามเนี่ยมันเป็นปัญหาในคำถาม
我们所问的，它是以欲望在问，
สิ่งที่เราถามเนี่ยมันคือไม่หลุดพ้นไงพูดง่ายๆพอเราไปค้นหาปั๊บมันก็ไม่หลุดพ้นในตัวค้นหา
你问的，其本质上就不解脱。简单的说，当我们去追寻，那么追寻本质上就不解脱，
คนก็ไม่เลยสิไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องหลุดไม่หลุดอะไรนั่นแหละหลุด
你就不吧，你不用去想着要解不解脱于什么，这是解脱。
หลุดจากตัณหาที่อยากหลุด
从你的欲望，从你想的这个欲望中脱离。
ดีนะไม่ต้องคิดว่าจะต้องหลุดหรือไม่หลุด
你不用想着要脱离还是不脱离。
อย่างเงี้ยมัน
这样子的话，
หลุดพ้นจากตัวตัณหาที่มันอยากหลุด
它是从你想要解脱的这个欲望中脱离。
ฉะนั้นลูกไม่ต้องค้นหาอะไรอีก
所以孩子你不用再去追寻什么，
ว่าจะต้องหลุดไม่หลุดอะไรไม่ต้องไปค้นหาอะไรตัวค้นหาเป็นตัณหาทั้งหมด
解不解脱，你不用再去追寻任何，这个追寻自身就是欲望。
非常有啊，那你那这就走的是能问。
那这个能问吗？
คนนั้นก็เสี่ยมให้ถามปัญหาถามอย่าง
ฮะ
啊，那个，
อย่างนี้เขาเรียกว่า
คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยอยากอะไรเขาก็รู้
你往这个那还好听见了，你说话。
ตัณหานี่เขาเรียกว่ามี ตัณหาอยากรู้อยากเห็น
你这个叫你的欲望，想知想见，
ไปเสี่ยมให้เขาถามนี่ถามนั่น
去教唆他问这问那，
คือเขาไม่มีตัณหาที่จะอยากรู้อยากเห็นคุณก็ไป
他就没有欲望，想知想知，那你又去
เสี่ยมให้เขาถามนั่นถามนี่เขาเรียกว่า
挑说教唆让他问这问那，
ตัณหา
这叫欲望，
ตัณหาของเราเองไปยัดเยียดใส่คนอื่น
你自己的欲望去教唆塞给别人，去触动别人，
ไปกระตุ้นคนอื่น อย่างนี้เรียกว่าเสี่ยม
这叫教唆。
哎，其实我确实是有，就是我想说，哎，我如果能，如果我出去能够挣得到钱，我就想说出去挣钱，挣不到钱的话，其实我是想出家的，我其实有这个疑问。
นี่เขาก็อยากถามอยู่แหละ เขาก็อยากหาเงิน แล้วก็มา ถ้าเขามีเงินเขาก็จะบวชได้ คนคนนี้
จริงๆแล้วเรื่องการบวชนี่มันไม่เกี่ยวกับเงิน
其实实际的话，出家就跟钱没关系。
องค์พุทธะก็
诸佛世尊出家也没有带着钱去出家，
ออกบวชก็ไม่ได้หอบเงินไปบวช สละออกจากบ้านราชบัลลังก์สละออกจากบ้านจากเมืองสละออกจากความเป็นกษัตริย์สละออกจากความเป็น
就是舍，就是从国家中，从城市，从为皇帝中、国王中这样
สละแม้กระทั่งตัวสละเอง
舍弃出来，连舍也舍。
นั่นจริงๆจะเป็นเนื้อหาของการบวชที่แท้จริง
它就是真正的出家的内容。
ซึ่งการบวชที่แท้จริงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความเป็นผู้หญิงผู้ชาย
那真正出家的内容的话，它就跟男跟女无关，
แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับโกนผมหรือห่มผ้า
它也跟剃不剃度无关，跟穿什么衣服无关。
มันเนื้อหาจริงๆที่ตรัสรู้ให้การบวชที่แท้จริงนั่นก็คือการ
真正断除之的内容和实心合相的话，
สละแม้กระทั่งตัวสละเองละแม้กระทั่งตัวละเองนั่นแหละบวช
它就是连舍也舍，连放也放，这就是出家。
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนั่นแหละบวช
连不执着本自身也不执着，这就是出家。
บวชแบบตรัสรู้ไง
出家解脱式的出家，
ไม่ใช่บวชแบบรูปแบบ
不是那种
เข้าใจไหมลูกบวชแบบตรัสรู้ของจริงไม่ใช่บวชแบบรูปแบบ
只是形式上的相上的这种出家，就是真正的出家，它不是那种
การบวชที่แท้จริงเนี่ยมันคือการสละหรือการละ
形式的。真正的出家，它是放
แต่ลูกต้องฟังดีๆว่ามันไปสละอะไร
和舍，但你要好好的听是舍什么。
การบวชที่แท้จริงมันสละแม้กระทั่งตัวสละเองละแม้กระทั่งตัวละเองนั่นแหละซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับหญิงหรือชาย
真正的出家是连舍也舍，连放也放，那它就跟是男是女无关，它就跟你剃不剃度无关，
มันจะไม่เกี่ยวกับโกนผมหรือไม่โกนผม มันจะไม่เกี่ยวกับมีรูปแบบไหนอย่างไรมันจะไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
它就跟你有没有什么样式啊、形式啊无关，它连无关也无关。
นั่นแหละเนื้อหาของการบวชที่แท้จริง
这是真正的出家的内容。
บวชที่มันจบในการบวชเลยบวชที่มันตรัสรู้ในบวชเลยบวชที่มันนิพพานในการบวชนั้นเลย
出家的那种结束语为出家的，出家解脱于出家，出家涅槃出家的出家，
ไม่ใช่ตรงที่โกนผมห่มผ้าหรือว่าไปอยู่ในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้มันไม่ใช่
它不在于你剃不剃度啊，穿不穿僧服啦，或者是这种形象啊，
อันนั้นเขาเรียกว่ามันสิ่งที่อุปโลกสิ่งที่สมมุติ
那种是虚构起来、比喻起来的。
เนื้อหาของการบวชที่แท้จริงเนี่ยรู้ไหมมันคือการสละมันคือการละ
真正出家的内容的话，知道吗？它就是舍，就是放。
ละที่แท้จริงเนี่ยมันละมันกระทั่งตัวละเอง
真正的放的话，就是连放也放，
เห็นไหม
不是吗？
มันไม่ใช่มีตัวไปคอยละมันละมันกระทั่งตัวละเองมันจึงหมดไง
它就不是有那个什么进去放，它连放也放，所以才会完。
หมดมันกระทั่งตัวไปคอยละ
连刻意的去放也完，
มันสละมันกระทั่งตัวสละเองไง
连舍也舍，连舍的本身也舍。
มันไม่ใช่เป็นสละอะไร
它不是去舍掉什么，
มันสละมันกระทั่งตัวสละเอง
它连舍也舍，
มันจึงหมดจด
这样子的话才会究竟。
หมดตัวแม้กระทั่งหมดตัวแม้กระทั่งผู้สละนั่นแหละ
连舍者舍的人也完结，
หมดตัวผู้สละไปด้วย
就是舍弃的人也完结，连舍也舍，那么
สละแม้กระทั่งตัวสละเองมันก็หมด แม้กระทั่งตัวผู้สละ
就是舍中的我也自发的结束，没有我，
นั่นแหละการบวชที่แท้จริงลูก
这就是真正的出家，
ฟังแบบนี้ดีๆนะ
就好好的听。
ดังนั้นมันไม่เกี่ยวความเป็นหญิงเป็นชายแล้วไม่เกี่ยวกับรูปแบบไหนเลยเพราะอะไร
所以的话，它就跟是男是女无关，它也跟任何的形象无关，因为什么？因为连无关本身也无关。
เพราะมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง อย่างนี้จบเลย
这样子的话就是结束。
พอไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนี่ลูกก็จบเลย
当连无关本身也无关的话，那么就是结束，
จบตัวไม่เกี่ยวนั่นแหละ
就是结束那个无关，
ไม่เกี่ยวมันก็จบในตัวไม่เกี่ยวนั่นเลย
无关也结束于无关本身。
ดังนั้นอย่าไปเสาะหาถ้าเสาะหาก็เป็นปัญหา
所以你别去追寻，一去追寻就是欲望。
อย่างนี้ดังนั้นเนื้อหาหัวใจหรือว่าเนื้อหาของเนื้อหาตรัสรู้จริงๆเนี่ย
所以的话，就是断除知的内容的话，它就是源自于
มันก็มาจาก การละการสละ
放，源自于舍。
ซึ่งการละการสละลูกก็ต้องสรุปให้ได้ว่ามันเป็นสละอะไร
那放和舍的话，孩子你要总结，你要去舍什么，你要去放什么？
ไปละอะไรไปละอะไรก็ยังยุ่งอยู่ไปสละอะไรก็ยังมีตัวเองไปสละอยู่
你放什么还是一种烦乱，你去舍什么还有一个我在舍，
ไปละอะไรก็ยังมีตัวเองไปละอยู่
就放什么还是有个我再去放。
จะให้จบจริงๆอ่ะมันต้องละตัวละเอง
要真正的结束的话，就是得放下放本身。
ทุกอย่างต้องจากละตัวละเองเท่านั้นมันจึงจะจบ
所有的话就是得源自于放下放，仅此为此，这样才会结束。
จากละตัวละเองเท่านั้นจึงจะจบจากสละตัวสละเองเท่านั้นมันจึงจะจบ
就源自于放下放本身为此，源自于舍掉舍为此，它才会
แต่ถ้าคิดว่าไปสละอะไรไปละอะไรแต่มันก็ไม่ได้ละตัวละเอง
结束。如果你想着去舍掉什么放下什么，但是你没有放下放本身，
มันมีตัวไปละ
还有一个我去放，
แต่ไปสละอะไรมันก็ยังไม่ได้สละตัวสละเองเพราะมันมีตัวไปสละ
你去舍什么？你还没有舍掉舍自身，因为你还有一个我去舍，
ก็ยังมันก็ยังเป็นไม่จบอยู่มันก็ยังเป็นตัวก่อเกิดอยู่
那么还是不结束，还是一个不断的在诞生，还是为我。
ก็ยังตัวเองอยู่ แต่นั้นลูกก็ต้องย้อนกลับมาถ้าละก็ย้อนกลับมาละตัวละเองทุกอย่าง
所以你要退回来，如果放的话，那么就是退回来，放掉放本身，
ถอยกลับมาละตัวละเอง
所有就退回来，放掉放本身。
ถ้าไม่เอาก็ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเอง
如果不要的话，那么就退回来，不要那个不要的本身。
นี่ อย่างเงี้ยมันถึงจะจบ
这样子的话就是结束。
ถ้าไม่ยึดลูกก็ถอยกลับมาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ต้องไปไม่ยึดอะไร
如果不执着的话，那么孩子就是连不执着也不执着，退回来这样子的，
อย่างเนี้ยมันจะไม่เหนื่อย
这样就不会累，
จะไม่เมื่อย
就不会乏，
จะไม่ทรมาน
就不会难受。
สั้นๆอย่างนี้นะลูกนะสั้นอย่างสั้น
它就是很简短的这样子。
เวลาไหม้ก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองนี่แหละไม่ต้องไปไหม้อะไร
当不的话，就是退回来，不掉不本身，你不用去布个什么。
อย่างเนี้ยไหม้มันก็จบกันในตัวไหม้นั่นแหละ
这样子的话，不也是结束于不本身，
ไหม้มันก็ตัดกันในไหม้
不也是解掉不本身，
เรียบร้อยเลยมันไม่ได้ยุ่งเยอะ
这样就OK，你不用那么多繁琐的，
มันไม่ได้มี step มันเนื้อหาตรัสรู้จริงๆเนี่ย
没有步骤。真正的断除知的内容的话，连剪也剪，
มันตัดแม้กระทั่งตัวตัดเองมันไม่ได้สร้าง step ขึ้นมาตัด
他没有去制造什么步骤次第，
ไอ้สร้าง step ขึ้นมาตัดนี่เขาเรียกดัดจริตตัด
你制造什么步骤起来剪，那是做作在剪，不是剪，
ดัดจริตตัด ปรุงแต่งการตัดบูรณาการการตัดซึ่งมันไม่ใช่การตัด
你是装扮那个剪，你虚构这个剪起来为了剪，
มันสร้างการตัดมันบูรณาการการตัดมันปรุงแต่งตัวคอยตัดมันไม่ใช่การตัดที่แท้จริง
它是制造、打造这个造作那个剪，它不是剪。
ไอ้ตัดที่แท้จริงเนี่ย
真正的剪的话，
ตัดมันกระทั่งตัวตัดเอง
连剪的本质身也剪，
ตัดตัวตัดเองเนี่ย
剪掉剪，
มันจะได้หมดตัวยุ่งไปคอยตัดไอ้ตัวไปคอยตัดนี่ก็ยังเป็นตัวยุ่งอยู่
这样子的话才能缓解那个困于去剪的那种复杂和烦乱。
ในรู้ก็
对的去剪不是把它
ต้องฟังแบบนี้ฟังแบบสั้นบทสั้นอย่างนี้แหละ
所以你这样听吧，听这种短
นะ
短的
จะได้ไม่ต้องอ้อมจะได้ไม่ต้องทุกข์ปัญญา
不绕这样才不用制造苦的行为。
ทั้งวันลูกก็ไหม้ดิ
你就不吧，
จากไหม้ตัวไหม้เองแค่นี้มันก็ตัดแล้ว
连自己就叫不本身，
นะ
仅此就已经剪了，
ก็ตัดทั้งตัวตัดเองให้แล้วจะไปอะไร
已经就是连剪都剪了，剪都剪了。
จะไปปฏิบัติแบบไหนอ่ะ
你要去怎么修持？
จะไปปฏิบัติมันก็เป็นตัวเกิดดับ
如果你去修持，那么就是去生去灭，
นี่ เป็นตัวเกิดดับอีกเป็นตัวปฏิบัติไปปฏิบัติอะไรไปปฏิบัติอะไรมันก็เป็นตัวสังสารวัฏในตัวปฏิบัติ
它就是还是生是灭。去修持什么？修持它
ไปปฏิบัติอะไรมันก็เป็นตัวคอยเริ่มตัวคอยวนเวียนในตัวปฏิบัติ
修持什么？它就相应的去为什么轮回。你修持什么，它就是去开始什么，去循环轮转于什么，
มันไม่ใช่เนื้อหาตัดจริง
它不是真正的剪的内容。
ๆนี่เราจะใช้
所以
ภาษาปัจจุบันแบบไหนที่มันจะตรงกับการตัดล่ะก็ไม่ดิ
你要用现代的这种言语，怎么样就相应剪的，你就不吧，
ไม่ดิก็ไม่ดิ
你就不吧，
ทุกอย่างก็ไม่ดิ
所有的不吧，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ภาษาปัจจุบันนี้เลย
就用现代用语
ภาษาปัจจุบันนี้เลยลูก
现代用语
ก็ไม่ดิภาษาพื้นๆเนี่ย
就不吧，就是很普通的基本的
เราก็ต้องกลั่นกรองการใช้ภาษาที่มันตรงจริงต่อการตรัสรู้จริง
所以你要选择用这个
ไม่ใช่เป็นภาษาศึกษาโบราณโบราณเกินไปหรือว่า
断除相应不是那种古代啊、
ภาษาที่มันสำนวนเยอะเกินไป
古词啊，
ไอ้อย่างนั้นมันเป็นภาษาปรุงแต่ง
太多的花哨的呀，
มันเป็นภาษาที่ยังเป็นสังสารวัฏในภาษาอยู่
是轮回的
ยังเป็นภาษาที่เป็นปัญหาในภาษาซะเองอยู่
自带欲望、自带轮回的
ใช่
这种
เนี่ย
用语要。
โนมันกระทั่งตัวโนเองโนมันกระทั่งโนเอง
连不也连不本身
ไม่มันกระทั่งไม่เอง
连不本身
ปู้มันกระทั่งปู้เอง
连不本身也不。
อย่างเงี้ยมันจบ
这样的话就会结束，
ที่เลย
到处所有，
ไม่มันกระทั่งไม่เอง
连不本身也不。
อย่างเงี้ยมัน
这样子的话，它就是已经帮助着剪掉剪，已经帮助着结束掉结束，已经帮助着停止掉停
ตัดตัวตัดให้แล้ว จบตัวจบให้แล้วมันยุติตัวยุติให้แล้ว แล้วก็ เรื่อยๆปุต้นปุต้น
止，就不断不断的这样想起来，
แค่นี้ ไม่มันกระทั่งตัวไม่เองนะ
连不本身也不
ปุต้นปุต้น
不断不断的，
นะมันก็ตัดให้เรื่อยๆเลย
这样已经不断的在帮助着剪断，
จบตัวจบให้เรื่อยๆตัดตัวตัดให้เรื่อย
不断的在帮助着剪掉剪。
ๆมันไม่ใช่การไปฝึก
它不是去修炼、去练习、去发展
หรือไปเจริญอะไร มันไม่ใช่การทำเอา
它不是去造作药，
มันไม่ใช่การปฏิบัติเอามันไม่ใช่การบำเพ็ญเอา
它不是去修持药，它不是去
เนื้อหาตรัสรู้นี่มันคือตัดอย่างเดียว
抓取药。断除之的内容的话，它就只是断除，只是剪。
ตัดอย่างเดียวเลยลูก แล้วก็มาปรับเป็นภาษาปัจจุบันซะ
我们就来就是转换
นะ
现代的
ถ้าไหม้ลูกก็
不的话，它就是圆寂
จากไหม้ตัวไหม้เองนี่แหละ ไม่ต้องไปไหม้อะไร
不是去布什么，
นั่นแหละก็เหมือนกับตัดก็ตัดตัวตัดเองนี่แหละไม่ต้องไปตัดอะไร
像剪的话，就是剪掉剪本身，不用去剪任何，
แล้วก็คัดเอาละ
这样就是切断，
หมดละคัดเอาเรียบร้อยละทั้งหมดเลย
已经完全切断了。
พอจากไหม้ตัวไหม้เองมันก็เรียบร้อยละจากตัดตัวตัดเองมันก็ตัดทั้งหมดอยู่แล้ว
当圆寂丢掉布本身，就是已经全部都剪
คัดเอาเรียบร้อยละ
切断了，
ไม่ใช่สวิตช์ ไม่ใช่สวิตช์
不是那种
คัดเอาที่เดียวเลย
一斩一斩关的那种。
พอไหม้ก็จากไหม้ตัวไหม้เองมันก็เรียบร้อยละตัดก็เหมือนกับตัดตัวตัดเอง
布的话就是剪掉它就是剪掉剪掉，
คัดเอาเลยทุกเรื่อง
就切断所有。
ทุกอย่างทุกเรื่อง ดังนั้นลูกไม่ต้องไปหลงดิ้นรนหรอกเพราะยิ่งดิ้นรนยิ่งต่อ
所以孩子不用去奋斗去挣扎，
ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งวนเวียน
越是挣扎
ในเรื่องของความหลุดพ้นน่ะ
会
ในเรื่องของการตรัสรู้ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งวนเวียน
越是那种有解脱和断除之，越是去
ยิ่งดิ้นรนมันก็ยิ่งไม่หลุดพ้นเองในตัวดิ้นรนดังนั้นลูกก็ต้องฟังดีๆนะ
奋力啊，越是难受，越是
ฟังในสิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งในสิ่งที่ฟัง
切掉那些他不要的，
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาแม้กระทั่งในสิ่งที่ฟัง
所以你就听那些
ฟังดีๆ
就是听不要听的吧。
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละลูกมันก็จบตัวไม่เอาไป
不要的话就圆寂我不要的时候，那么就是结束
สั้นๆอย่างนี้นะลูกนะ
就这么简短，
สั้นหมดสั้นอย่างนี้
短结束短来结，
มันจะได้ไม่เป็นภาระทางปัญญาด้วย
这样的话才不会成为智慧上的负担。
ทางทิฏฐิด้วย อันนี้มันหมดภาระ
这里它是结束负担，
หมดภาระในการจะมาแบกสติแบกสมาธิแบกตบะฌานญา
你不用去背负什么。